สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน ครับวันนี้น้าหวังก็มาอยู่ที่ไร่นะครับผมอยู่ที่ไร่ข้าวโพด ทางบ้านน้าหวังนี่ ฝนทิ้งช่วงมานานหลายวันเลยครับผม ข้าวโพดก็ ตอนนี้กำลังงามแต่ก็แย่นะครับผม ตอนเช้าๆนี่ก็จะเขียวๆแบบนี้นะครับ แต่ตอนสายๆนี่ก็จะเหี่ยว ฝนทิ้งช่วง ก็นานหลายวันนะครับ ประมาณ 20 วันได้แล้วครับ ก็ตอนนี้กำลังรอฝนอยู่ครับข้าวโพด ข่าวว่าพายุมา ฝนก็ไม่ยอมตกครับลอยมาและก็ลอยผ่านไป 2 วัน 3 วันแล้วครับ ไม่ยอมตกให้สักที จะแย่ครับข้าวโพด เจ้าของก็ กุ้มเลยครับ คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกเลยครับ แย่มาก ปีนี้ทำอะไรแย่มากเลยครับฝนแรง ฝนทิ้งช่วงนาน หนอนก็ลงนะครับ นี่หนอน นี่ครับ ดูสภาพดินนะครับ นานไม่นานนะครับ แตกระแหงแบบนี้เลยนะครับ ดิน ต้นข้าวโพด ข้าวโพดแปลงนี้ก็ปลูกได้เดือนกว่าๆนะครับผม ดินเนี่ยแตกระแหง ฝนแรง ไม่ยอมตกให้ก็ คิดหนักแล้วนะครับ ชาวไร่ข้าวโพด อีกแปลงหนึ่งของน้าหวังก็ กำลังเป็น ฝัก ก็โดนแล้งครับ ออกดอกโดนแล้ง ตอนนี้ก็ รอน้ำฝนอยู่เหมือนกันครับ โอ้ นี่ครับสภาพดิน ดินแยกแตกระแหงแบบนี้ ฝนทิ้งช่วงมานานหลายวันครับ เอาใจช่วยข้าวโพดอยู่นะครับผม วัยรุ่น 90 ทำไร่ข้าวโพด <laughs> สู้ๆครับ บรรยากาศนะครับเนาะวันนี้มาบรรยากาศท้องฟ้า สวยครับ ก็คลิปนี้นะหวังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม